I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster.
สวัสดีครับพบกับรายการ Mister Fuck Good ไอ พี นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแพมนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม อะไรก็ไม่รู้นะครับ มา มาออกบูเกมออกบูนะครับ โหลดฟรีใน Play Store หยุด หยุดนะ หยุด นี่คือเอาคืนก็ตอนนี้ ให้ดู ห้าห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท เจ็บมันเจ็บ เจ็บ เจ็บไปแล้ว มันแอบอยู่ไหนวะ นะครับโอ้โห ก็เกือบตายเลยนะครับเริ่มมาก็บู๊แหลกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเริ่มมาบู๊แหลกบู๊แบบบู๊แหลก
I could use a little help here.
เฮ้ยอะไรนะ เก็บของไว้นะ
On my mark, three, two, one, go!
เฮ้ยเก็บยังไงวะ อยากเก็บปืนนะ ทำยังไงนะ กดตัวไหนนะ ใช่ไหมวะ ต้องเก็บ เปิดเยอะ เพื่อ เพื่อ นี่เปิดเข้ามาก็ ดูมาดิดู อืม อุ้ย เจ็บ ยิงพวกตัวเองเลย เออเออ แล้วก็ไว้ที่หัวหัว หัวอะไรอะดิ อะไร อะไรอะไรเรื่องอะไร เรื่องอะไร เออ นัดเดียวจอด ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ อุ้ย what the โอ้ยเจ็บเจ็บบอกว่าเจ็บ เออ ตายเลย เริ่มใหม่
Nice one. I could use a little help here.
โอ้ไม่ได้กดจะกดอันนี้
On my mark, three, two, one, go!
แล้วก็เล็งแล้วก็ยิงใหม่ยิงใหม่ เพื่อ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งได้ใจอย่าเพิ่งได้ใจ อย่าเพิ่งได้ใจอุ้ย อืม มันเหลือเฟือ มา มามามา มามามา เฮ้ยมันทำอะไรอยู่อะ เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไร เออเออ มามามา อุ้ย อืม อืม อุ้ยอุ้ย เอาเพื่อน โอ้ย ได้ทีอ้าวมันยิงอย่างนี้เหรอวะ นึกกำลังงงกับมัน เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมาไม่ให้ตั้งตัวเลย มายังไม่ให้ตั้งตัวเลยมาไม่ให้ตั้งตัว อุ้ย อุ้ย ฮะ เออ ครับวันนี้ก็มาแนะนำเกมเฉยๆยังไม่ได้เล่นจริงๆจังๆเป็นด่านนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมมิสเตอร์ฟักกู๊ดไอวีอย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe ด้วยนะครับแต่ดีเลยโอ้ยมาร้องเพลงอะไรเนี่ยอู้